เฮ้ย
เฮ้
บ่าว
จะได้ล่ะ
ว้ายสิพาไปเบิ่งสาวนักเรียนตำตอ
เป็นหยัง สาวเรียนตับต่อ
แม่น
ว้ายมันเป็นเรื่องปกติ
เบิ่งเฮ็ดหยังอายเอ้ยจุมือกับนักเรียนตำตอมันจะแซวล่ะเจ้าสิไปเบิ่งให้หยังมันเป็น
เออ
อุ
เรื่องธรรม้ชาติ
ย ตำตอสาวนักเรียนตำตอไปเบิ่งแน่ มามามาเดี๋ยว ปากกล้วยหมองเก่าเฮา มา
ไปเลยไปเลย
มาไป ไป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 ซอย
ไปใส่อ้าย
ปากกล้วยหมองเก่าเฮา
ว้าว
บ่ไปดอกโรงเรียนนั่น
เนาะ ข่อยก็บ่อยากไปแล้วขอขี้คร้าน
โอ้ย มีคนหลายไปหาอยู่ป่ากล้วยสองคนเฮาดีกว่า
ไปทีละอ้าย
ไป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  มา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 ซอยมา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 
ใส่อ้ายไปทางไหน
มามามาเดี๋ยว ป่ากล้วยหมองเก่าเฮา มา
ไปเลยไปเลย
มาไป ไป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 
โอ๊ย โอ๊ยอ้าย
ฮะ
อ้าย
อิหยังล่ะซอย
โอ้จุก
อิหยังล่ะ
จุกไปบ่ได้
เว้ย คือแนวนี้เนาะบาดนี่เฮ็ดจังไดเสียวออกได้บาดนี่
โอ้ยอ้าย
ข้าเกเรได้บ่
โอ้ยบ่ได้
อุ้ย ไอ้ไอ้ไปหาคนมาซอยก็ได้เอาออกบ่ได้เลยนี่อุ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี่ อุ้ย
เฮ้
บ่าว
จะได้ล่ะ
ว้ายสิพาไปเบิ่งสาวนักเรียนตำตอ
เป็นหยัง สาวเรียนตับต่อ
แม่น
ว้ายมันเป็นเรื่องปกติ
เบิ่งเฮ็ดหยังอายเอ้ยจุมือกับนักเรียนตำตอมันจะแซวล่ะเจ้าสิไปเบิ่งให้หยังมันเป็น
เออ
อุ
เรื่องธรรม้ชาติ
ย ตำตอสาวนักเรียนตำตอไปเบิ่งแน่
มันน่าตื่นเต้นหม่องใดกับภาษาว่าสาวนักเรียนตำตอ
มันก็ธรรมดาล่ะ
โอ้ยมามาสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ
มันบ่ธรรมดามันบ่ธรรมดา
เรากำลังเป็นบ่าวใหม่เฒ่าเราบ่เคยเห็นสาวนักเรียนตำตอเป็นหมู่เป็นหมู่เล่าเนี่ยไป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 
ยังวะ ไปเบิ่งเป็นหมู่แน่
ไปเบิ่งวินหมู่
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เร็ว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 
ว่าจะเรียนจบหรือยังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ ยยังยัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่
มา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 ไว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 
อยู่ไส
มา
อยู่ไส
นี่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 
ต้นต้อจังซี่นี่บ่
แม่นข้าเกเรเลย
ข้าเกเร
อุ้ยออกกับอะไรจะมาจังเสียจังไหนอุ้ย
ผู้ใดล่ะนี่ อีอ้อย อีอ้อยน้องข่อยตัวนี้ มึงตำต่อ บ่อยมึงไปโรงเรียนมึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะ
สิไปเมืองนอกกล้วย
มันแม่นอยู่บ่
เฮ้ย
คือได้พากันมาตำต่อก่อนนี่
โอ้ยก็สิว่าสิไปลอยลี่ยุ่งนอกกล้วยจะข้าว
โอ้ยอีอ้อยนี่บ่ดีเด้มึงนี่ไป
เอาคืนแน่เอาคืนแน่ออกบ่ได้เด้อนั่น
มึงออกได้อยู่บ่เลยนี่
เอา
โอ้
โอ้
ย
ยมูนเบิดล่ะ ไปได้ต่ออยู่บ่นี่
เออเมื่อ
เมื่อ
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้